อ่ะโอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมในวันนี้ก็มาอยู่แปลกหน้าแปลกตานิดนึงนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ใน map Hunty Zombie นั่นเองนะครับเป็น map ที่อยู่ในกระแสในตอนนี้นั่นเองนะครับผมก็มีผู้ชมหลากหลายคนนะผมที่อยากจะให้ผมมาแจกสคริปต์ใน map นี้นะครับผมวันนี้ผมก็เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสคริปต์ตัวนี้ก็จะเป็นของค่าย Bonkhub นั่นเองนะครับผมซึ่งสคริปต์ตัวนี้มี key นะไปหา key อะไรให้เรียบร้อยนะครับผมถึงจะสามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะผมสำหรับวิธีการหา key ผมก็ได้สอนไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะคลิปที่ผมสอนไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้นั่นเองนะครับก็สามารถไปรับชมกันได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมีสอนท่านผู้ชมทำ auto run สคริปต์นั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นการทำให้สคริปต์เนี่ยนะครับผมมันรันอัตโนมัตินะครับผมเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับสามารถใช้งานสคริปต์ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะก่อนแรกเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวมาสอนท่านผู้ชมตั้งค่าสคริปต์กันก่อนนั่นเองนะครับก่อนแรกก็เปิดตัวรันขึ้นมานะครับผมแล้วก็รันสคริปต์ไปได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับลิงก์สคริปต์ผมก็จะใส่ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งผมก็ไปหา key มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเมื่อท่านผู้ชมรันสคริปต์ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับผมหน้าต่างสคริปต์ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ขั้นตอนแรกนะครับผมวิธีการปรับตั้งค่าสคริปต์นะครับท่านผู้ชมสามารถเปิดตามผมได้เลยนั่นเองนะครับในส่วนของหน้าแรกนะครับท่านผู้ชมก็กดติ๊กเปิดให้หมดแบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับผมแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะผมตรง setting farm นะครับในช่องตรงนี้ผมก็จะแนะนำให้ท่านผู้ชมปรับเป็น upper นั่นเองนะครับผมแล้วก็แกน y ผมจะปรับไว้ เจ็ด นั่นเองนะครับผมก็คือตามที่เขาปรับไว้ให้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงช่อง skill ตรงนี้นะครับผมจะไม่เปิดไว้นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมมาที่หน้าล็อบบี้นะครับหน้าล็อบบี้ตรง map นะครับผมจะเลือกไว้เป็น school นะครับก็คือโรงเรียนนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงโหมดผมจะเลือกเป็นโหมด Nightmare นะครับก็คือโหมดยากที่สุดเลยนั่นเองนะครับถ้าเราเล่น map โรงเรียนแล้วก็โหมด Nightmare เนี่ยนะครับผมต่อรอบหนึ่งนะครับเราจะได้เหรียญประมาณ สองถึงสาม หมื่นเลยนั่นเองนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็สามารถกดเปิด auto join ได้เลยนะครับแต่สำหรับใครเนี่ยนะครับผมที่ต้องการให้มันแจ้งเตือนไปใน Discord ของเรานะครับผมเราสามารถมาทำ webhook ตรงนี้ได้นะครับก็คัดลอก ยู อาร์ แอล webhook นะครับมาใส่ในช่องตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะผม send webhook in game นั่นเองนะครับก็คือถ้ามันจบเกมนะครับผมมันก็จะส่ง webhook นะครับไปเข้า Discord ของเรานะผมว่าเราได้เงินเท่าไหร่ต่อเกมหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนโอเคนะผมก็กลับมาที่หน้าล็อบบี้นะครับก็ท่านผู้ชมนะผมสามารถกดเปิดเมนูตัวนี้ได้เลยนะครับผม auto join ตรงนี้นั่นเองนะครับเมนูตัวนี้ก็จะเป็นการเริ่มเกมให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมมันก็จะสร้าง map นะครับผมแล้วก็เข้าเกมให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับทุกคนเมื่อท่านผู้ชมปรับอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมออกจากตัวรันมานะครับแล้วก็ไปเข้าที่แอปตัวนี้นะครับผม File Manager นั่นเองนะครับสำหรับ Android ก็สามารถโหลดได้จาก Play Store เลยนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อท่านผู้ชมโหลดมาแล้วก็กดเข้าไปที่ไฟล์นะครับผมแล้วก็ไปที่ Main Storage นะครับหลังจากนั้นก็ไปหาตัวรันที่ท่านผู้ชมใช้นะครับซึ่งผมใช้เป็นตัวรัน Delta ก็กดเข้าไปที่ไฟล์ตัวรัน Delta นะครับแล้วก็กดไปที่ Auto Execute นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมกดไปที่จุด สาม จุดมุมขวาบนกดไปที่ New แล้วก็ไฟล์นะครับตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมสามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้ได้เลยนะครับผมแต่ก็อย่าลืมนะครับผมพิมพ์จุดนะครับแล้วก็ txt แบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมตรงนี้สำคัญมากๆนะครับอย่าลืมพิมพ์จุด txt แบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่โอเคนะผมมันก็จะมีไฟล์โผล่ขึ้นมาแบบนี้กดเข้าไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็นำสคริปต์นะครับผมที่ผมแจกไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับมาใส่ในช่องตรงนี้ได้เลย แล้วก็กดเซฟมุมขวาบนนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อท่านผู้ชมเซฟไฟล์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็กลับไปที่ตัวรันแล้วก็เข้า map ได้เลยนั่นเองนะครับเมื่อท่านผู้ชมนะครับผมเข้า map มาแล้วนะครับพอตัวรันขึ้นนะครับผมมันก็จะรันสคริปต์ให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับทุกคนพอสคริปต์มันรันเนี่ยนะครับผมมันก็จะไปเสร้างเกมให้เรานั่นเองนะครับผมแล้วก็เข้าเกมให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะผมมันจะทำงานให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับและเมื่อเราเข้ามาในเกมแบบนี้นะครับผมเราก็รอตัวรันขึ้นนะครับผมหลังจากนั้นมันก็จะรันสคริปต์ให้เราอัตโนมัติแบบนี้นั่นเองนะครับผมพอมันรันสคริปต์ให้เราอัตโนมัติแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะทำงานอัตโนมัติให้เราเลยนั่นเองนะครับผมตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับก็คือเป็น auto kill monster นะครับผมพวกซอมบี้เนี่ยนะครับก็จะถูกเรา kill นั่นเองนะครับทุกคนเพียงแค่นี้นะครับผมท่านผู้ชมก็สามารถ auto farm ได้แบบยาวๆได้เลยนั่นเองนะครับสามารถปล่อยให้มัน เอ เอฟ เค แบบยาวๆได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็ความในการฟาร์มเนี่ยนะผมก็ขึ้นอยู่กับอาวุธที่ท่านผู้ชมใช้แล้วก็ buff ที่ท่านผู้ชมใช้ด้วยนั่นเองนะครับยิ่งอาวุธดีเนี่ยนะครับผมมันก็ยิ่งฟาร์มไวนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูในส่วนของการทำงานของสคริปต์ตัวนี้ละกันนะครับผมว่ามันจะทำงานยังไงนั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคนะทุกคนในตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ใกล้จะจบเกมแล้วนะผมเหลือเวลาอีกประมาณสิบกว่าวินั่นเองนะทุกคนพอมันนับเวลาถอยหลังจนครบแล้วเนี่ยนะครับผมทางฮอนะครับมันก็จะบินลงมารับเรานั่นเองนะครับผมแล้วตัวเราก็จะขึ้นไปที่ฮอนะครับนี่นะผมฮอมารับแล้วนะครับพอฮอมันลงจอดนะครับผมตัวเราก็จะถูก warp ขึ้นไปที่ฮอแบบนี้นะครับผมเพื่อหลบหนีนั่นเองนะครับทุกคนเพียงแค่นี้นะผมก็ถือว่าจบเกมเกมหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับเราก็จะได้เหรียญมาแบบฟรีๆแบบเต็มๆเลยนั่นเองนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็จะทำการออกจากเกมให้เรานะครับผมแล้วก็เริ่มเกมให้ใหม่นะครับก็คือสร้างห้องให้เราใหม่นั่นเองนะครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยนะครับก็สามารถปล่อยให้มัน auto farm แบบยาวๆได้เลยนะผมจนกว่าท่านผู้ชมจะพอใจนั่นเองนะครับทุกคนหลังจากที่ท่านผู้ชมพอใจแล้วเนี่ยนะผมอยากจะหยุด auto farm นะวิธีการทำเนี่ยนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับผมก็คือให้ท่านผู้ชมนะไปที่เมนูล็อบบี้นะครับผมแล้วก็กดปิด auto join ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็กลับไปที่แอปไฟล์นั่นเองนะครับทุกคน File Manager ตัวนี้กดเข้าไปนะครับผมหลังจากนั้นก็กดไปที่ Main Storage แล้วก็ไฟล์ตัวรันที่ท่านผู้ชมใช้นะครับแล้วก็ Auto Execute นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมสามารถกดลบไฟล์ตัวนี้ออกไปได้เลยนั่นเองนะครับผมเพียงแค่นี้เนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นการหยุดฟาร์มให้เรานั่นเองนะครับผมก็คือถ้าเรากลับเข้ามาในเกมเนี่ยนะมันก็จะไม่รันสคริปต์ให้เราใหม่แล้วนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าอยากให้มันรันสคริปต์ใหม่เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับเหมือนตอนแรกก็คือทำ auto run ไว้นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ